สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ANGTHONG EV SHOP ครับวันนี้จะพาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าตัว iMOTOR VAPOR เน้นว่าเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าของเราที่เราใช้วิธีการขนส่งผ่านขนส่งเอกชนไป ซึ่งร้านไม่ได้ไปส่งเอง ก็เลยอาจจะต้องมีคำแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะมีทั้งประโยชน์ทั้งแก่คนที่เพิ่งซื้อรถใหม่ไปคนที่เป็นลูกค้าของทางร้านผมเองนะฮะก็คงได้ประโยชน์ต่อคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแล้วกันแนะนำให้รู้จักก่อนนะนี่คือ iMOTOR VAPOR iMOTOR VAPOR เองเนี่ยจริงๆมีเกือบประมาณ 4-5 รุ่นย่อยนะครับซึ่งตัว standard เนี่ยทราบว่าโรงงานเริ่มจะไม่มีแล้วไม่มีแล้วเลย <laughs> จะไม่ต้องน่าจะไม่มีแล้วนะฮะคือตัว standard เนี่ยแตกต่างชัดเจนเลยคือล้อหน้าจะเป็นล้อ 12 นิ้วล้อหลัง 12 นิ้วเหมือนกันถัดขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าตัว vapor CBS นะครับก็จะได้ล้อหน้าเป็นล้อหน้า 14 นิ้วเหมือนคันนี้เลยนะครับล้อหน้า 14 นิ้วแล้วก็ล้อหลัง 12 นิ้วเหมือนกัน อื่นๆเหมือนกันหมดนะตัว standard ให้มาเป็นล้อ hub motor 3,000 วัตต์กล่อง EM 100 ฟีเจอร์การทำงานต่างๆ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 45 แอมป์เหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันที่ตัวล้อนะครับแค่นั้นเองพอมาเป็นรุ่น CBS เนี่ยก็จะมีระบบเบรก CBS นะฮะ Combine Brake System เบรกหลังก็จะกระจายแรงเบรกไปที่เบรกหน้าด้วย 30%นะครับแล้วก็ล้อหน้าได้มา 14 นิ้ว ถัดมาคือตัว Spirit คือตัวนี้นะครับเหมือนกันกับเจ้าตัว CBS เลยแตกต่างคือทำสีเป็นลักษณะของ two-tone มาแบบนี้นะครับและขยับขึ้นไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Cloud ก็จะได้เป็นพวกโช้คคายาบ้าเพิ่มสมรรถนะในเรื่องการซับแรงกระแทกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ถัดไปที่เป็นตัวท็อปของเจ้าตัว iMOTOR VAPOR เลยคือ vapor S นะครับก็จะได้พวกสี metallic ที่เป็นสีเฉพาะเลยนะฮะใครเห็นนี่รู้เลยอ๋อนี่มัน vapor S เท่านั้นแล้วก็จะมีพวกของแถมอะไรต่างๆที่เป็น optional ติดมาเช่น มี rack ท้ายกล่องใส่ของมาอย่าง Cloud เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวชิวหน้ามาให้นะครับก็จะประมาณนั้นเลยฮะสำหรับเจ้าตัว iMOTOR VAPOR อ่ะเพื่อนๆได้รถมาก็จะอยู่สภาพนี้นะฮะขั้นตอนแรกเราต้องตรวจสอบริ้วรอยต่างๆ ที่ทางขนส่งเนี่ยมาส่งรถให้เราก่อนว่าเฮ้ยมีรอยขีดข่วนที่เกิดจากการขนส่งไหมซึ่งจริงๆแล้วทางโรงงานเองเนี่ยมี QC ถึง 2 ชั้นนะชั้นแรกคือพนักงานก็ตรวจสอบให้ก่อนเลยนะฮะ QC กันที่โรงงานเลยนะฮะเสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ขนส่งเองตรวจสอบกันอีกรอบนึง ถ้ารถมีปัญหาหรือมีริ้วรอยอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนคันกันไปเลยนะครับสำหรับการ QC เบื้องต้นเพราะนะลูกค้าได้รถมาก็ตรวจสอบก่อนสีรถเราเฮ้ยมีความผิดปกติหรือเปล่า มันเป็น error จากโรงงาน หรือมันเป็น error จากการที่ขนส่งเกิดการขีดข่วนร่องรอยมาก็ประมาณนั้นอ่ะพอทีนี้ได้มาผ่านขั้นตอนการตรวจสอบในเรื่องของริ้วรอยสีเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ลูกค้าได้รับนะครับจะเป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้ 2 อัน อันนี้ผมให้ดูมีแค่ 1 อันนะแล้วก็เป็นก้านกุญแจแบบนี้นะครับสองดอกด้วยกันเลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก่อนคือทำการเปิดเบาะก่อนนะครับที่มาดูที่ตัว keyless ของเจ้าตัวรถนะครับตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่มันบุ่มลงไปได้นะครับให้เราเอาก้านกุญแจเนี่ยใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บิดขึ้นมา1แกรกนะครับจะมีปุ่ม seat อยู่ด้านนี้ กดปุ่ม seat ขึ้นมาเบาะจะทำการเปิดเด้งขึ้นได้นี่แบบนี้เลยนะครับเมื่อเบาะเด้งขึ้นมาให้เราตรวจสอบก่อนเนาะ connector สายต่างๆ เชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม แดงๆเห็นไหมครับตรงนี้เลยนะครับแดงๆให้เรากดไปนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็มา on สวิตช์เบรกเกอร์ปกติแล้วรถที่ขนส่งนะครับมีเสียงตอบรับจากตัวสัญญาณรถแล้วปกติรถที่ขนส่งด้วยระบบขนส่งแบบนี้นะครับเราจะมีการปิดระบบไฟไปอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันเหตุ error อะไรก็ตามนะครับก็จะทำการ off ไปเพราะนะลูกค้ารับรถทุกครั้งก็จะต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือใช้ระบบ manual ของกุญแจเข้าไปเพื่อทำการเปิดเบาะแล้วก็ on ระบบไฟขึ้นมานะครับพอ on ระบบไฟเรียบร้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวก้านกุญแจละนะครับเบาะมันจะฟูๆนิดนึงนะครับก็จะต้องกดให้มันตรงล็อกผมหาล็อกไม่เจอ <laughs> ล็อกอยู่ตรงนี้ <laughs> กดมั่วมาก พอเรียบร้อยทุกอย่างนะครับก้านกุญแจก็ไม่สำคัญต่อเราอีกต่อไปแล้วเราก็ถอดก้านกุญแจออกแล้วก็เก็บได้เลยนะครับสิ่งต่อมาก็คือเราจะใช้เป็นตัว smart key ละนะครับ smart key เนี่ยขอแค่เราอยู่ใกล้ตัวรถพออาจจะเหน็บเอวนะครับหรือว่าอยู่กับตัวหรือว่าห้อยไว้ตรงไหนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมมีห้อยอยู่ที่เอวผมเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือกดกุญแจ1ครั้งนะครับถ้าไฟเข้าเรียบร้อยเห็นไหมครับมันจะมีไฟสีม่วงๆสีน้ำเงินไฟมองไม่ค่อยเห็นนะครับสะท้อนขึ้นมาเราจะทำการบิดได้ผมบิดช้าไปนะครับก็อีกหนึ่งครั้งนะครับขึ้นละสีม่วงนะครับแล้วก็บิดแก๊กไป1แก๊กเนี่ยสำหรับการเปิดพวก seat นะครับคือเบาะนะครับแต่ถ้าแก๊กหนึ่งคือการเปิดใช้งานตัวรถละนะครับนี่ไฟเข้าเรียบร้อยนะครับไมค์ขึ้นทำงานเรียบร้อยแล้วนี่คือคร่าวๆก่อนตอนนี้ไฟเข้าสู่ตัวรถรถพร้อมใช้งานแล้วมาต่อมานะครับผมจะพามาดูในเรื่องของตัวสวิตช์ควบคุมต่างๆก่อนที่จะไปดูในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยแหละนะครับก็คือมีตัวคันเร่งนะครับแล้วก็จะมีตัวการปรับโหมดการขับขี่ได้3โหมด Eco Standard Power นะครับเหมือนที่สเปครถได้บอกไว้นะว่าถ้าตัว Eco เนี่ยเราสามารถขับได้ตลอดทางเนี่ยต่อระยะการชาร์จเนี่ย1ชาร์จอยู่ที่100กิโลเมตรนะครับ ตัว Standard ก็จะลดหลั่นลงไปตัว Power ก็จะลดหลั่นลงไปนะครับถัดมาด้านล่างนะครับอันนี้คือสวิตช์ booster นะครับสมมติเราขับโหมด Eco อยู่เงี้ยบางทีอยากจะเร่งแซงนะครับเรากด booster ก็ได้ปื๊ดแล้วบิดคันเร่งนะมันก็จะช่วยดึงรอบดึงอะไรต่างๆของตัวรถเนี่ยให้วิ่งเร็วให้พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับถัดมานะครับก็คือปุ่ม จริงๆมันคือเหมือนเกียร์ park กันแหละถ้าเกิดเราเคยใช้รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในกลุ่มอื่นๆนะฮะเวลาเราเปิดรถขึ้นมานะครับมันจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งที่ทำงานเห็นไหมฮะเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้เหมือนเราใส่เบรกมือในรถยนต์นะครับมันเป็น park นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปลดทุกครั้งนะครับพอกดปุ๊บสีแดงจะหายไปแล้วก็สีเขียวจะขึ้นว่า ready รถพร้อมวิ่งทันทีนะครับนี่คือเจ้าปุ่มทางฝั่งนี้ส่วนเจ้า reset ตัวนี้นะครับรถหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยมันจะมีทริปอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับทริปหมายความว่าเราจับทริปกิโลแหละว่ารอบนี้เราวิ่งใช้ไปทั้งหมดกี่กิโลนะครับเราอยากรู้ว่าชาร์จแบต1ครั้งวิ่งได้กี่กิโลเราอาจจะดูจากทริปตรงนี้ก็ได้โดยเราจะต้อง reset มันก่อนนะฮะก็กดแช่ไว้นะครับผมกดแช่ไว้เดี๋ยวลูกค้าเพื่อนๆลองดูที่หน้าปัดนะครับเห็นไหมครับ reset เป็นศูนย์แล้วพอเป็นศูนย์ปุ๊บเราก็ขับไปแล้วก็จับไปดูนะครับฝั่งขวามีแค่นี้มาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีในเรื่องของการควบคุมไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟตัวนี้เป็นไฟ auto อยู่แล้วนะครับตามมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะครับเพราะนะเปิดรถมาไฟติดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราจะปรับแค่ไฟสูงไฟต่ำเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับติด2ข้างผมพาไปดูเนาะอันนี้ก็เป็นการที่ลูกค้าต้องตรวจสอบด้วยเนาะไฟฉุกเฉินติดครบ2ข้างไหมนะครับไฟเบรกติดไหมไฟหน้าติดไหมมาดูไฟเลี้ยวด้านหน้า แบบนี้นะครับเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมไฟสูงไฟต่ำเนาะให้ดูไฟสูงไฟต่ำด้วยนี่ นะครับตรวจสอบนะครับนี่การตรวจสอบการเช็ครถเบื้องต้นนะครับมาดูมันนี่ในเบื้องไฟแล้วมาดูนะครับจะมีไฟเตะไฟหน้านะครับนี่เป็นไฟแบบตึ๊ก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 แบบนี้นี่เหมือนมอเตอร์ไซค์น้ำมันเลยนะครับกดตึ๊ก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 โอเคนะครับเป็นการเตะไฟสูงเนาะ ถัดมาก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบดันไปแล้วก็กดกลับนะครับดันไปแล้วก็กดยกเลิกนะครับดันไปแล้วกดยกเลิกนะเราก็มาดูนะครับก็มีสวิตช์ถอยหลังนะครับวิธีการใช้งานคือกดแช่ไว้นะครับหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นโหมดถอยหลังให้ reverse ให้นะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดคันเร่งนะครับรถก็จะดึงถอยหลังให้พอเราอยากเดินหน้าปุ๊บเราแค่ปล่อยหัวนิ้วโป้งเรานะครับรถแล้วบิดคันเร่งแล้วก็จะกลายเป็นเดินหน้าเหมือนเดิมแล้วก็เป็นสวิตช์แตร แค่นี้เองครับ อันนี้คือโหมดการขับขี่และเป็นฟังก์ชันในการควบคุมต่างๆนะครับตรงในส่วนของช่องเก็บของนะครับ กดเข้าไปนะมันจะเป็นสวิตช์แบบเป็นตัวล็อกแบบกดแล้วมันก็จะล็อกนะครับ เข้าไปแล้วมันก็จะล็อกแล้วกดอีกทีมันก็จะปลดนะครับ ข้างในก็จะมีที่ชาร์จมือถือเนาะเป็น USB ชาร์จที่เราสามารถใช้ชาร์จมือถือได้นะครับเข้าไปก็ล็อกแบบนี้นะครับ ช่องใส่ของฝั่งนี้ไม่มีอะไรแค่นั้นเองอ่ะมาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเพื่อนๆหน้าปัดเรือนไมล์เมื่อสักครู่เราได้เห็นในเรื่องของตัวทริปไปแล้วนะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะไอตัวที่อยู่เมนูหลักตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะความเร็วในการขับขี่ใช่ไหมครับผมให้ดูเนาะนี่พอเราบิดคันเร่งนี่ล้อผมลอยอยู่นะ <laughs> ล้อผมลอยอยู่นะแล้วก็ไม่ได้เอาขาตั้งลงด้วยนะครับ คันเร่งก็จะขึ้นแบบนี้นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นตัว ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์เราอาจจะมองว่ามันคือวัดรอบหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มของรถไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้มันคืออัตราการกินกระแสไฟนะครับเราสังเกตเราจะกระชากไปแรงๆมากๆปุ๊บปื๊ดมันจะกินกระแสช่วงต้นอ่ะมากแต่เดี๋ยวพอล้อมันลอยปุ๊บมันจะเริ่มลดลงลดลงนะครับทั้งที่ความเร็วเรายังคงที่อยู่นะแต่อัตราการกินกระแสมันจะลดลงนะครับส่วนแถบที่เห็นอันนี้ก็ชัดเจนเนาะมันเป็นรูปสถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับเมื่อไหร่ที่มันหายไปแถบขาวๆหายไปแสดงว่าแบตเตอรี่เราเริ่มลดลงลดลงถ้ามันเต็มเนี่ยมันก็อยู่เต็มขีดสามารถดูผ่าน BMS ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับด้านนี้ที่เห็น STD ก็คือตัวโหมดการขับขี่นะครับไม่รู้กล้องมองเห็นไหมแสงสว่างเหลือเกิน Eco Standard นะครับแล้วก็ Power นะครับก็จะเปลี่ยนขึ้นด้านนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น alarm ต่างๆที่คอยเตือนเรานะครับก็คือในส่วนข้างบนก็คือ อย่างเช่นเกียร์ไม่ใช่สวิตช์เกียร์ park นะครับการเข้าเกียร์ park อยู่นะครับการห้ามล้ออยู่หรือว่าการเอาขาตั้งลงอยู่นะก็จะขึ้นเป็นสวิตช์เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นในรูปสัญญาณเตือนของมอเตอร์นะฮะมอเตอร์มีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามเขาก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์มอเตอร์นะครับอีกอันนึงก็เป็นกล่อง controller นะครับถ้า controller มีปัญหาก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสองข้างเป็นไฟเลี้ยวอันนี้ไฟสูงไฟต่ำนะครับถ้าไฟขึ้น ready ก็คือมีการปลดเกียร์ park ไฟ ready พร้อมวิ่งนะครับถัดมาด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิกล่อง controller นะฮะกล่อง EM 100ของเรานะครับแล้วก็เป็นระยะทางรวมนะครับว่าตอนนี้รถคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ละคันนี้ก็ 794 กิโลนะครับอันนี้ก็เป็นทริปเหมือนที่ผมบอกนะครับและอันนี้ก็เป็นเขาเอาสูตรคำนวณนะฮะจากตัวแบตเตอรี่มาคำนวณให้ว่าถ้าเราใช้ความเร็วเท่านี้แล้วแบตเตอรี่เท่านี้เราจะวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร ซึ่งอันนี้ก็จะเขียนว่า 87 กิโลเมตรนี่แบตเหลือเท่านี้นะวิ่งได้ 87 กิโลเมตร นะประมาณนั้นและอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของกล่อง ไอของมอเตอร์ไม่ใช่ของกล่องนะของตัว M นะฮะตัวนี้ก็มอเตอร์อุณหภูมิ 36 องศา ประมาณนี้ครับหน้าปัดเรือนไมล์มีแค่นี้แหละนะครับที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้ละการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าลูกค้าเอาขาตั้ง เดี่ยวตั้งไว้อย่างนี้นะครับนี่มันมีเซ็นเซอร์อยู่นะมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถขยับรถได้นะครับจะต้องเอาขาตั้งนี้ขึ้นก่อนเมื่อไหร่ที่ขึ้น ready แบบนี้นะครับแสดงว่ารถพร้อมวิ่งลองปิดเปิดคันเร่งดูก็ได้นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ข้อควรระวังนะครับก็คือรถไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกคันเนี่ยจะมีระบบเราเรียกกันว่า high brake เราเรียกกันว่าเบรกไฟฟ้า เราเรียกกันว่า regen brake หรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งมันเป็นการกัดตัดการทำงานของตัวมอเตอร์หลังนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะเบรกหน้าเบรกหลังก็ตามล้อมันจะไม่หมุนนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติผมบิดอยู่อย่างนี้นะครับปุ๊บลูกค้าเลี้ยงเบรกนะครับกลัวตกใจเลี้ยงเบรกปุ๊บเนี่ยผมแตะเบรกเห็นไหมฮะเบรกหน้านะครับแต่ล้อหลังหยุดทำงานละแต่พอผมปล่อยปุ๊บล้อทำงานต่อเห็นไหมครับแต่เบรกหน้าปุ๊บล้อหยุดทำงาน เพราะฉะนั้นหลักการทำความเข้าใจง่ายคือขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่เลี้ยงเบรกปล่อยเบรก 100%นะครับปล่อยเบรก 100%แล้วค่อยเปิดคันเร่ง อยากจะผ่อนคันเร่งลงปุ๊บผ่อนคันเร่งแตะเบรกรถหยุดนะครับแค่นั้นเองหลักๆรถไฟฟ้ามีแค่นี้ครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับลูกค้าใช้งานปลั๊กชาร์จที่ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้เนาะเสียบชาร์จเข้าไปแนะนำว่าสายไฟที่นำมาใช้ในการชาร์จเนี่ยเนื่องจากว่าเครื่องชาร์จเป็นเครื่องชาร์จขนาด 8 แอมป์สำหรับเจ้าตัว iMOTOR VAPOR ถ้าสูงกว่านี้พวก 15 แอมป์หรือ15 แอมป์เขาจะเป็นชาร์จที่ตัวแบตเตอรี่เลยนะครับลูกค้าต้องปลดออกมาแล้วก็เสียบชาร์จเหมือนคันนี้แหละคันนี้ก็ใช้ที่ชาร์จ 15 แอมป์ก็เลยทำการต้องปลดเนี่ยผมกดให้ดูนะครับ นี่เราเลยต้องปลดไอ้ตัวล็อกจริงๆถ้าลูกค้าไปเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าของใครที่ใช้ที่ชาร์จ 15 แอมป์นะครับก็เลยต้องปลดทิ้งไว้เพราะว่าเราต้องถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใช้ที่ชาร์จเนี่ยเสียบเข้าตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ลูกค้าซื้อเป็นตัว 8 แอมป์ไปนะครับลูกค้าสามารถเสียบชาร์จที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเสียบชาร์จตรงนี้เลยแต่อย่าไปหาทำว่าเหมือนประมาณว่าไปซื้อ fast charge เร็วๆมาพวก 15 แอมป์ 20 แอมป์แล้วมาเสียบตรงนี้นะไม่แนะนำนะเนื่องจากว่า connector ตรงนี้แล้วก็สายไฟอ่ะเบอร์เล็กมากนะฮะที่เราเคยรื้อรถดูอ่ะเบอร์มันเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใช้งานไปอ่ะมันจะร้อนร้อนแล้วมันก็จะละลายแล้วมันก็จะเสียหายแล้วก็มันก็จะเสียตังค์นะครับต้องมารื้อแล้วก็เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นของมีไว้ให้ทนได้แค่ 8 แอมป์นะครับก็ใช้ 8 แอมป์ที่ตำแหน่งนี้นะครับถ้าจะเป็นที่ชาร์จ 15 แอมป์ซื้อผ่านโรงงานก็ชาร์จตัวนี้แต่ถ้าไม่อยากซื้อผ่านโรงงานอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าจะแนะนำนะถ้าไม่ซื้อผ่านโรงงานคุณก็ต้องไปหาหัวแบบนี้นะครับเราเรียกหัว เดี๋ยวนะมันอ่านว่าอะไร DSEC หรือว่านะ DSEC นะฮะหัว DSEC หรือ DEXEC นี่แหละนะครับเอามานะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้แทนนะครับก็เป็นการชาร์จลงแบตเตอรี่ไปอ่ะประมาณนั้นนะครับคร่าวๆการใช้งานที่นี้รถสามารถลุยน้ำได้นะครับมี ระบบป้องกันน้ำมาอย่างดีดูประกับคันเร่งอะไรไง สามารถล้างน้ำลุยน้ำได้นะครับ แต่ก็ถนอมแล้วกันและนี่ก็คือการใช้งานเจ้าตัว iMOTOR VAPOR ซึ่งตอนนี้นะครับบอกเลยว่ามีราคาโปรโมชั่นอยู่ด้วยได้ส่วนลดรัฐบาล 18,000 บาท แล้วยังไม่พอโรงงานนะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษลดให้อีก 16,500 บาท ซึ่งถูกกว่าปกติเยอะมากแล้วหมดเขตเพียงแค่สิ้นเดือนมิถุนายนด้วยนะครับจากราคาเริ่มต้นของตัว iMOTOR VAPOR เนี่ยลดลงไปเยอะนะครับก็เริ่มต้นกันที่ 69,000 บาทที่เป็นตัว CBS นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ 71,000 อะไรยังไงตัวท็อปสุดเนี่ยยังเพิ่ง 80,000 กว่าบาทเอง ซึ่งปกติรถพวกนี้นะครับราคาเกินเพดานแสนไปนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสมรรถนะการขับขี่พูดได้เลย มาลองขับเถิดแล้วก็จะรู้นะครับผมเคยท้าทายนะผมบอกว่าออกจากร้านลูกค้าปล่อยมือได้เลยรถออกจากร้านโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะ ปล่อยมือได้เลย แต่ในขณะที่บางแบรนด์บางรุ่นนี่ <laughs> ปล่อยมือปุ๊บลงข้างทางทันที มันหลายอย่างนะเรื่องสมรรถนะการ set balance รถมาการเซ็ตโช้คมาการเซ็ตลูกปืนคอมาอะไรต่างๆ ทุกอย่างมันทำงานร่วมกัน แล้วมันทำให้รถมีความนิ่งนะคันนี้ก็ปล่อยมือได้นะ ผมเคยทำคลิป 3 ครั้งยังไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวไว้จะเอามาลงให้ดูนะผมปล่อยมือขับไปลพบุรีอะตรงไหนโล่งนี่ผมปล่อยมือขับได้เลยนะนั่นคือสมรรถนะที่ดีของเจ้าตัวรถ iMOTOR ก็ฝากไว้แค่นี้ฮะเป็นคลิปสอนแต่แอบขายนิดๆสนใจช่วงนี้นะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มราคามีโปรโมชั่นแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ผ่อนแค่เดือนละ 2,000 กว่าบาทเอง iMOTOR VAPOR พูดแล้วนะ ถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจริงๆ ก็คือจะต้องเป็น iMOTOR เป็นรถสัญชาติไทย แต่แบรนด์อื่นๆ ก็ว่ากันไปตามคุณภาพตามการดูแลเคย test แบบนี้เคยดู balance รถไหมเคยลองปล่อยมือได้ไหมว่ารถคุณมันปล่อยมือได้จริงไหมขับได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างคันนี้ผมว่าสอบผ่านในเรื่องการใช้งานไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยก็เหมือนอวยอะแหละก็มันอวยจริงๆอะของมันดีก็ต้องอวย ของไม่ดีก็พูดไม่ดี อันไหนที่มันไม่ดีคุณก็รับฟังแล้วก็เอาไปแก้ไข บางแบรนด์นี่คืออย่างที่ผมบอกแหละออกจากร้านไปนี่ปล่อยมือ3วิหักลงข้างทางฮะ3วิเอียงลงข้างทางนะครับหรือว่าถ้าเกิดความเร็วนิดนึงก็สะบัดเลยปับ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 แบบนี้เอาจริงไม่จริงอ่ะเพื่อนๆลองไปว่าดูแต่ iMOTOR VAPOR นะครับลูกค้าออกจากร้านไปปล่อยมือขับได้เลยความเร็ว 30 กิโลเมตรก็ปล่อยได้นะฮะเร็วก็ปล่อยได้ครับผมปล่อยมาที่ 70 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ปล่อยมาแล้วครับไม่มีสะบัดไม่มีอะไรเลย นั่นหมายความว่าเขาออกแบบ balance รถมาดี น้ำหนักรถมาดี handling ต่างๆ การ control รถต่างๆทำมาดีก็แค่เนี้ยผมก็ชมว่ามันดีอ่ะถ้าคุณชอบแบบผมอ่ะคือ feeling ผมเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก่อนผมมีเวฟอย่างเงี้ยขี่ไปเรียนเมื่อก่อนเนี้ยเวลาจะเข้าบ้านดัดจริตทำเป็นแบบยกมือปล่อยคันเร่งแล้วก็เข้าบ้านไหลมาอะไรเงี้ยผมทำได้ไงแต่พอมาอยู่ในกลุ่มรถไฟฟ้าบางแบรนด์เงี้ยมันทำไม่ได้ไงปล่อยสิมึงคว่ำลงข้างทางอ่ะถลอกเต็มตัวแน่นอน แต่คันนี้ทำได้ ผมก็เลยว่าเฮ้ยแสดงว่าคันนี้เขาใส่ใจตั้งแต่ออกจากโรงงานว่าเฮ้ยรถมันต้อง balance ดีนะรถมันต้องทำแบบนี้ได้ ก็ผมเลยบอกว่าถ้าคุณอยากหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจริงก็คันนี้ แต่ถ้าบอกว่าคุณอยากได้ของเล่นอยากลองชิมรักก็ไม่ได้ว่าอะไร มีหลายแบรนด์ให้เลือก เราก็ขาย multi-brand ฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ iMOTOR VAPOR ครับเพื่อนๆ 69,000 บาทสำหรับเริ่มต้นไปแล้วครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าผมนะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ